พกับอันนี้
โอ้ยพี่เคอย่าร้องผมไปได้หรอ
พี่ก็คู่ไปเลยไงชาดีดาชาชาดีดา
เอาไม่พอ
ได้ยินไหมพี่แกจะร้องของไว้ได้เหรอ แล้วร้องเสียงไหนนะ
คู่สาม
ร้องให้ก็ได้ไป ไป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 เป็น
แล้วพี่เป็นอะไรอ่ะ
เป็นคนที่เงียบไม่ต้องไม่ต้องร้อง
ไหนร้องนี่ร้องนี่ร้องนี่
ดีดาชา
อย่า
เอาตัวโทนิกมา
แล้วก็มาอันเดียวไง
ชาดีดา
ชาดีดาชาชาดีดาชา ชาดีดาชา
ชาดี
ผมว่า
ชาดีดาชาชาดีดาชา
ตอนจริงขึ้น คนแรกขึ้นชาคนสองชาดิดัดชัดชาดิดัดชัด
โอ้ทำไมสองคนมันเลิศจังเลยวะ
โตมันว่าพวกเรา
เราก็เลิศว่ะ
เอาเล่น
อย่าใช้คำว่าเราแกมาเอาใหม่สาม
ฟังนะฟังฟังเป็นตัวอย่างฟังเป็นตัวอย่างเอาใหม่ขึ้นแท้มา
สามสี่
ชาดีดาชาสามสี่ชาดีดาชาชาดีดาชาชาดีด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 าชาชาชา
ทำไมลมไม่ไหวอ่ะ
พี่ไม่หัดฝึกซ้อมอ่ะพี่กินอย่างเดียวอ่ะ
พี่เคต้องเล่นต้องเล่นกีฬาไหมอ่ะ
โอ้พี่ไม่ออกกำลังกายแล้วไปวิ่งก็ไปเดินเลย
ชาดีดาชา ชาสามสี่สามสี่ชาดีดาชาชาดีดาชาชาดีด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 าชาชา
กี่ทีแล้วไม่ได้นับ
ไม่ห้า
แต่มาเอาใหม่พี่เองไม่เอาต้องได้ ไม่งั้นมันจะมั่ว
สามสี่
ชาดีดาชาชาดีดาชาชาดีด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 าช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 า หากไม่ตายเหมือนกันเลยวะเออ ให้มันรู้ต้องแบบรวบรวมลมปราณแบบแล้วแบบหากไม่อ่ะพี่ดู
สี่คน
ก็อย่างเงี้ยชาดีดาชาชาดีดาชาชาดีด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 าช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 า หากไม่ หากมาจากตะตุ่ม หาก เอาไม่สาธิตแรกก่อนสามสี่สาธิตอันแรกเลยนะ
เป็น เป็นกลุ่มที่ดี
เอาสามอันแรกเลยนะ
พินาศมาก
อันแรกเลยอันแรกเลย
เรียกเลยว่าพังเลยทีเดียว
อันแรกอันแรก
เราเยอะไปด้วยล่ะ
ฮะ
เราทำเยอะ
เราทั้งเต้นทั้งร้องคนอื่นคนอื่นเขาก็มีตุ๊กตานะ
เร็วเร็วเอาเร็วเร็วเร็ว
เขาประสานกันตอนจบอ่ะเราประสาน
ตั้งแต่แรกยันหัวยันท้ายของเรา
กลุ่มนู้น ทั้งเพลงจ้ะ
เออ
เอาเขาไปล่าหมด
อุ้ยอย่างนั้นก็
ทุกภาคส่วน
อันนั้นก็หนวกหูไปเนี่ย
มามามา
เขาเก่ง
มันแยกมันแยกชิงกันใช่ไหม
ใช่มันดูตะเบงขี้กันเกินไป
เอาเร็วเร็วตอนแรก สามสี่
ชาดีดาชาชาดีดาชาชาดีดาดีดาชา ชาดีดาชาชาดีดาชาชาดีดาดีดาชา ชาดิดาชาชาดิดาชาชาดิดาดิดาชา
เอาแบบนี้เลยนะ
อยากได้ฟังบางคำจากความรู้สึกส่วนลึกที่ไม่เคยพูดไป ให้รู้ว่าใครคนหนึ่งมีความซาบซึ้งสักเท่าไรกับความรักกำลังใจที่เธอส่งให้ฉัน
อย่าไปแกล้งเขา
เส้นทางยาวไกลจะไปถึงฝั่ง
พี่เคร้องให้ไปด้วย
ฉันที่ดวงไว้วันแต่เธอก็อยู่ไม่ห่าง
เดี๋ยวดูไปนะพี่เคทำเสียงยังไงด้วย
รัก
เสริมเข้ามาเนี่ย
และไม่ฉัน และและไม่รักใจอยากให้เธอรู้จริงๆเธอจริงๆให้เธอเป็นยิ่งกว่าคนสำคัญ
เข้ามาด้วย แค่นี้
ไม่
อะไรนะ
เอาลองลองนี่อยาก
อยากให้เธอรู้
อืม
มันก็เหมือนในแผ่นนะไปฟังดูดิ
มาดิ
อยากให้เธอรู้
ยัง
แล้วมันลงคำ
ฟังนะ
เนี่ยดูดูตบมือ
อาตมาเดี๋ยวทำให้
อยากให้เธอรู้จริงๆ
ต่อ
จริงๆ
เอาไปเอาไป
ให้เธอ
เอาสามสี่
อยากให้เธอรู้
ยัง
จริง
คำว่าอะไรอ่ะเอาคำ
นี่อยากให้เธอรู้จริงๆรักเธอจริงๆให้เธอเป็น
มันจะมาจังหวะยกอ่ะ
เอออยากให้เธอรู้จริงๆ
เอา
นี่ดู
ฟังฟังดีๆนะ
อยากให้เธอรู้จริงๆรักเธอจริง
นั่นแหละ
สามสี่
ๆอยากให้เธอรู้จริงๆรักเธอจริงๆได้ไหม
มันมีสองฮะ
เออฮู้ฮู้ฮู้นั่นแหละ
จะฮูจะฮาอะไรก็ได้
อยากให้เธอรู้จริงๆรักเธอ
มันจะเป็นสองห้ามันสองห้า
ถ้าจะสองฮะก็โซนี่จะร้องให้ฟังนะมา
ติดไว้เลย อ๋อติดนี่อยากให้เธอรู้จริงๆรักเธอเห็นไหม
สามสี่
อยากให้เธอรู้จริง
ไม่เคยจะขนาดนี้โอ๊ย
ทำไมจังหวะเดี๋ยวนี้อักเสบจังเลยอะ
ปวดตด
ลองขาหมูเป็นไงบ้าง
ฮะ
ขาหมู
ๆเดี๋ยวเดี๋ยวเอาตรงนี้ก่อน
ขาหมูอะ
ขาหมูโอเคไม่ซีเรียสแต่อันเนี้ยหนัก
เอาเร็วอยากให้เธอรู้จริง
ว่าโอเคอ่ะพี่เค
ฮะ
ผมว่าโอเคอะ
อะไรโอเคเมื่อกี้เหรอนี่แหละ
เร็วเร็วอยากให้เธอรู้จริงๆ
อยากให้เธอรู้ด้วยฮะ
อยากให้เธอรู้จริง
โซนี่
แอ
เป๊ะเนี่ย
ต้องคำว่าจริงคนคำแรกอ่า
เอาเก็บ เก็บพาพี่ขึ้นก่อน
โอเค
อยากให้เธอรู้จริงๆ
เออ
เออ
เป๊ะจะตาย
กว่าจะได้แล้วพี่ติ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเอาใหม่
อยากให้เธอรู้จริงๆ
ขอเสียงให้ตรงๆหน่อย
รักเธอจริงๆเดี๋ยวค่อยไปฟังดนตรีเอาไม่รู้
เป๊ะ สามสี่เอาใหม่จนกว่าจะได้
อยากให้เธอรู้จริงๆ พอไม่ตบมือให้แล้วเบี้ยวเลย
จริงใช่ไหมคำว่าจริงใช่ไหม
เออ
พี่ไป
จังหวะอักเสบ
เหนื่อยอ่ะ
อยากให้เธอรู้จริงๆรักเธอจริง
ยังไม่ตกยังไม่ตกให้
ใช่ไหม
ไม่อยาก
ๆให้เธอรู้จริงๆรัก
อีกรอบนึง
เอ๊
อยากให้เธอ
อ่ะเร่งจังหวะ
อยากให้เธอรู้จริงๆรักเธอ
อยาก
อย่านะจ๊ะ
อยากให้เธอรู้
จริง
แล้วทำไมไม่จริงอ่ะก็เก่งใช้ก็นอนจริงไง
อยากให้เธอรู้จริง
มันต้องมาตั้งแต่รู้แล้ว
อีนี่บอกจริงอีนี่บอกรู้เอาสักคนนี้
มันตรงกลางกันมันเป็นจังหวะยก
อยากให้เธอรู้จริงๆรักเธอจริงๆ
แหมง่ายๆอ่ะ
เออมา อย่า
หมดแล้ว
อย่าฟัง
ไม่ไหนไหน
เร็วพี่เก
เอาไปเอาไป
สามสี่อยากให้เธอรู้จริงๆรักเธอจริงเออ
เหม็นตดอะ เดี๋ยวนั้นก็ลืมเลย
แต่ท่าดีอ่ะประสานกันอีกสองคนไอ้ยะ
ได้ได้เดี๋ยวจัดให้ไม่ต้องห่วง
เดี๋ยวผมประสาน
นี่เอาเอาเอาทั้งเพลงให้มันรอดกันทำไม
เออโอเค
นี่พูดแล้วตอนเช้าพฤหัสแล้วนี่
เอาคนเดียวก่อน
เดี๋ยวผมประสานตามให้
โอ้ย
อ่ะลองลองลองอ่ะอ่ะอยากให้เธอ
อยากให้เธอรู้จริงๆรักเธอจริง
เอามามา
เอาใหม่สามสี่
อยากให้เธอรู้จริงๆล่ม ล่ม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  พอเลย
เอาก็อยากมีส่วนร่วมมั่ง
เอาเลย เอาเลยอ่ะ
รหัสรหัสรหัส
อยากให้เธอรู้เอาไว้เอาไป
อยากให้เธอรู้จริงๆ
อ่าเอามามาจำได้แล้วพี่
อ่ะอ่ะ
อยากให้เธอเธอรู้
อยากให้เธอรู้จริงเอาอยากให้เธอรู้จริงๆ
เพิ่ง มันคือตอนไหนวะคือตอนไหน
เอาผ่านแล้วนี้ผ่านแล้วเร็ว
ต้องได้ต้องได้
โซ่เอาจริงเหรอ
จริง
โซ่ไม่คิดว่าว่าขนาดพี่เนี่ยยังกว่าจะได้
ผมก็มีความสามารถพี่
อ่า
ไม่ใช่คือพี่จะบอกว่าแล้วแกเป็นโน้ตต่ำที่ไม่ใช่โน้ตเทป
อ๋ออ๋อ
มาเดี๋ยวจะร้องเดี๋ยวจะร้องให้ฟังเดี๋ยวจะร้องให้ฟังก่อนมามามาสามคน
ยังหาคีย์จริงไม่ได้เลยของไอ้ฮูฮ่าฮ่าเนี่ย
โอ้ยเจ็บเบาๆ
มาเดี๋ยวจะร้องให้ฟังก่อนเดี๋ยวร้องตามนะ
สามสี่
เดี๋ยวเอาคีย์เอาของจริงนะ
อยากให้อ่ะ
เส้นทางยาวไกล
อยากให้เธอรู้จริงๆ
อยากให้เธอรู้จริงๆ
มันขึ้นตอนไหนมันขึ้นตอนไหน
บอกให้ฟังก่อนมันขึ้นระหว่างรู้กับจริงอ่ะ
เอาจริงอะง่ายสุดแล้วอยากให้เธอรู้
เอาใหม่
ฮะ
จริงๆ
ฮะ
รักเธอจริงๆ
เนี่ยฮะ ฮะพี่ว่าอย่างนี้เลยมันจะดู ฮะมันดูออกมาแบบ
แต่มันต้องเบามากอะสองคนพอสองคน
ผมเองผมเองอย่าอย่าอย่าพี่ว่าอย่า
ผมทำได้พี่
อ่ะมาพร้อมกัน
อยาก
สามสี่
อ่ะอ่ะ ทำไป
อยากให้เธอรู้จริงๆรักเธอจริงๆ
ฮะ ฮะ
อ่าไงล่ะ
ให้เธอเป็น
ไม่ได้
เอาใหม่เอาใหม่
เมื่อกี้พก
เมื่อกี้
เอาใหม่
work ไหมวะ
โอ๊ย
อยากให้เธอรู้จริงๆ
ฮะ ฮะ
รักเธอ
ไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่
ฮา
จริงๆ
เพี้ยน
ฮาฮา ฮา
ฮะ
ฮาฮาตัวนี้
ไม่รู้อันไหนนะไปก็ไม่รู้อันนี้
ฮาฮาฮา
สามสี่
อยากให้เธอรู้
ฮา
ฮะ
ฮา
จริง
ฮะ
ฮา
ๆรักเธอ
ฮา
จริงๆให้เธอเป็น
ไม่ต้องแล้วนะตรงเนี้ย
ยิ่งกว่าคนสำคัญ
โอ
หากไม้่มี
เธอวันนั้น
ใครประสานตรงนี้ แทนไบอ่ะ
เธอวันนั้นได้ไหม
ไม่เอาเอาคีย์ไว้ดิ
เธอวัน
เอาให้
นั้น
เอาลองลองลองมาดิอยาก
หาก
ให้
ไม่มีเธอวัน
อันนี้เหรอ หากไม่มีเธอวันนั้น
วันนั้นเธอ
อันนี้ไหมวะ
มันสูงไปอ่ะเอาคู่สามไปจัดไปง่ายๆ
เออ เธอวันนั้นไม่ได้เหรอลองไปลอง
หุย
หากไม่มีเธอวันนั้น ได้ไหม
ได้
ฉันก็คงไม่
นี่มันลายฉัน
เอาเหรอ
อย่ามายุ่ง
แกไม่ได้ประสานนี่ตอนแรกอ่ะ
ประสานตลอดเวลา
หากไม่มีเธอวันนั้น
ตัวนี้ตัวนี้ เอาใหม่ที่สามสี่
หากไม่มีเธอวันนั้น
เอายกเท้าสูง เอาไปพิมพ์
เอามาตามอะไร
ทั้ง สามสี่
หากไม่มีเธอวันนั้น
เทียนมัวตัวลัวลา
เอ
ไอ้ยาจะมั่วจัง
อ หากไม
เอาตัวนี้คนเดียวรู้เรื่องประสาน
่มีเธอวันนั้น
พาหุงสหสมาฟินิมุดิสาวุธันตัง
เอาไว้อย่า อย่าเพิ่งสวนไล่ตัวเองเอาไว้ เอา
หากไม่มีเธอวันนั้น
โอ้ยเอาใหม่ปวดหัวพี่เคทำก็ไม่เปลี่ยนทำไมอ่ะ
เธอ
สามสี่
วัน หากไม่มีเธอวันนั้น หากไม่มี
ไม่ต้องแล้ว
เดี๋ยวจะทำสองคนให้ดู
เธอ วันนั้นเธอวันนั้น
สามสี่ หากไม่มี
เธอวันนั้น
เธอวันนั้นสามสี่
เออหากไม่มีเธอวันนั้น เออ
เห็นไหม
เอาให้ได้
ดูทำไม่ได้
แล้วพี่ก็เธอวันนั้นไงเมื่อกี้
ไม่ได้ต้องอีกเสียงหนึ่ง
หากไม่มีเธอวันนั้นเปลี่ยน
ก็คิดมาก่อนเดี๋ยวพี่พี่เข้าใจ
เดี๋ยวคิดให้เดี๋ยวคิดให้
หากไม่มี
เอาตัวแรกมา เธอเธอค้างไว้
เธอ
เธอ เธอวันนั้น
สามสี่
หาก หากไม่มีเธอวันนั้น
ใครเพี้ยน
อะไรนะพี่
เอาคนเดียวพอ
เดี๋ยวจะนี่ภาษาคน
มันรกมันรก
เธอวันนั้น
หากไม่มีเธอวันนั้น
เอาโซนี่ประสานคนเดียว
หากไม่มีเธอ
ทีนี้ก็ใช่ว่าจะแม่นนะในบางโอกาส
เคอาบน้ำมัน
เดี๋ยวดิร้องก่อน
เอาไม่ไหวก่อน หาก
หากไม่มีเธอวันนั้น
นะ อย่ามาขำฉันเอาไปต่อเดี๋ยว
ไม่ใช่เวลาเล่นเนาะพรุ่งนี้
เอาเร็วๆพฤหัสแล้วนะเว้ย
หากไม่มีเธอเอา เงียบ
เธอวันนั้น
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอา เธอวันนั้น
เธอ
อ่ะร้อง
หากไม่มีเธอวันนั้น
นี่เคไม่ร้องไม่ร้องเองเธอวันนั้นสามสี่
หากไม่มีเธอวันนั้น
เดี๋ยวนี้จะเบาลง
หากไม่มีเธอวันนั้น ฉันก็คงไม่มีวันนี้
มา
สิ่งที่ฉันเป็น สิ่งที่ฉันมีตรงนี้ฉันรู้ดีว่าฉันได้จากใคร ใครร้องต่อ
ทั้งหัวใจ
คนคนนี้
แม้มันพอจะ
มีความหมาย
อยากบอกเธอด้วยคำจริงจังบอกด้วยความจริงใจ ว่านับจากนาทีนี้ตลอดไป ฉันจะรักเธอใคร
ชาดีดัดชัดอยู่ไหน
ฉันจะรักเธอ
ไม่ต้องหรอกแค่เขาสองคน เจ็บคอแล้ว
เอาชาลีนัดสุดท้ายก่อน
เคลืมทุกทีเลย
ห้าหก
อย่าไปว่าเขาเดี๋ยวเขาก็ทำได้
ชาดีดัดชัดชาดีดัดชัด
จมูกก็ทองห้าหกเจ็ดแปด
ชาดีดัดชัดชาดีดัดชัดชาดีดัดชาดีดัด
ชาดีดัดชาดีดัด
ชาชาชา
ห้าหกเจ็ด
ชาดีดัดชัดชาดีดัดชัดชาดีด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 ัดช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 ัด
หากไม่มีเธอวันนั้น
ใครร้องจริงเลย
น่ารักมาก
ปกติพี่ร้อง
ประสานอยู่แล้วปกติอ่ะ
กูเป็นเสือกร้องส่งเขาทำไม
เดี๋ยวใบจะร้องอย่างนี้ หากไม่มีเธอวันนั้น ฉันก็คงไม่มีวันนี้
บ้าอะไรเนี่ยใครก็ได้เอายาให้มันกินหน่อย
อ่ะยาผมมีเยอะเลย
เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่
เอาเมื่อกี้เมื่อกี้ perfect perfect
หากไม่มีเธอวันนั้น
ไม่ใช่แล้วไม่ได้เหมือนเดิมแล้วเอาใหม่สามสี่
หากไม่มีเธอวันนั้น
เอ้ย
ฉันก็คงไม่มีวันนี้
พอจังเลย
สิ่งที่ฉันเป็น
สิ่งที่ฉันเป็น
สิ่งที่ฉันมีตรงนี้ ฉันรู้ดีว่าฉัน
อย่าให้เพี้ยนนะ
จากใครทั้งหัวใจคนคนนี้ แม้มันพอจะมีความหมาย อยากบอกเธอด้วยความจริงใจบอกด้วยความจริงใจ ว่านับจากนาทีนี้ตลอดไป
ตลอดไป
ฉันจะรักเธอ
เออมาแต่เธอก็ได้ถ้าฉันจะรัก